กำลังเข้ารักษาความปลอดภัยนะครับน้องสาวของนายยืนนินล่านะครับที่ถูกกาดกปปสนะครับนำตัวไปทิ้งที่แม่น้ำบางปะกงนะครับหลังจากที่ เธอเข้าร้องเรียนกับทีมข่าว NBT News Focus ก็เกรงว่าจะไม่เกิดความปลอดภัยในชีวิตนะครับหลังจากที่ศาลอนุมัติหมายจับแกนนำก็คือนายอิสระสมชัยและกาดกปปส ชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณดิศวัฒน์ครุฑน่วม
บ้านของน้องสาวนายยืมนินล่าที่ปกติจะต้องมีเธอและบุตรอีก2คน อยู่กันอย่างอบอุ่นแต่ในวันนี้ กลับอยู่ในบรรยากาศที่เงียบเหงาเมื่อเธอตัดสินใจนำลูกทั้งสองคนไปฝากไว้กับญาติเพื่อความปลอดภัยเนื่องจากกลัวว่าผู้ไม่หวังดีที่ทำร้ายนายยืมนินล่าพี่ชายฝาแฝดของเธออาจจะตามกลับมาทำร้าย ซึ่งเธอยอมรับว่าที่ผ่านมาไม่เคยห่างลูกเกิน2วันแต่หัวอกด้วยความเป็นแม่ก็ต้องยอมที่จะห่างลูกเพื่อความปลอดภัยส่วนชีวิตของเธอทุกวันนี้อยู่ด้วยความหวาดระแวงและต้องกลายเป็นคนตกงานเนื่องจากตัดสินใจลาออกจากงานเพื่อไปเฝ้าอาการของพี่ชายที่โรงพยาบาลตำรวจเนื่องจากพี่ชายไม่มีครอบครัวในฐานะน้องสาวจึงทำให้เธอต้องรับหน้าที่นี้เพื่อดูแลพี่ชาย
ลำบากมากต้องหลบๆซ่อนๆ
จากที่เรา
จากที่เดินไปสบายมาสบายก็กลัว กลัวไปหมด
กลัวอะไรบ้างอะพี่
ก็กลัว คนที่ทำร้ายพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยกลัวมาทำร้ายตัวเรามั่ง
และจากที่เคยอยู่กับคือห้องนี้คืออยู่กับลูกลูกด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ลูกสองคนที่อยู่ห้อง
ค่ะ ต้องแยกลูกอยู่
ทีมงาน NBT News Focus จึงพาเธอเข้าพบกับพลตำรวจตรีสมิทธิมุกดาสนิทผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีเพื่อขอความช่วยเหลือ ให้ทางเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ที่เธอพักอาศัยช่วยดูแลความปลอดภัยโดยพลตำรวจตรีสมิทธิยืนยันว่าจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลความปลอดภัยของเธอเพื่อไม่ให้กลุ่มคนที่ก่อเหตุกลับมาทำร้ายเธอและครอบครัวได้อีกครั้ง
ในกรณีของน้องเขาเนี่ย นะฮะ บ้านเขาเนี่ยผมคงไม่ยุ่งยากมากนักนะครับ แล้วก็ เราสามารถดูแลได้ทั่วถึงอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาสำหรับกรณีนี้นะฮะ ไม่ว่าฝ่ายไหนนะครับ ก็ขอยืนยันว่าเรามีหน้าที่ดูความปลอดภัย
หลังจากทีมงานพาเธอเข้าพบกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเธอยอมรับว่าตนและครอบครัวได้คลายความวิตกกังวลเป็นอย่างมาก ที่มีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลความปลอดภัย
ก็สบายใจขึ้นนะคะว่ามีคนมาดูแลเราอะไรเขาก็จะส่ง มาดูแลนะคะ เวลาเราไปไหนมาไหนก็ จะส่งคนดูให้อะไรค่ะอยากขอบคุณรายการ New Focus มากๆเลยค่ะ
ที่
ขอบคุณ ที่ดูแลครอบครัว ของนายยืมและกนกวรรณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ทั้งนี้เธอยังขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานที่ช่วยเหลือเธอและครอบครัวเป็นอย่างดีรวมถึงการติดตามความคืบหน้าทางคดีของนายยืมไม่ให้เงียบหายไปเหมือนคดีอื่นแต่เหนือสิ่งอื่นใดเธออยากให้คนที่ทำร้ายพี่ชายของเธอรับบทลงโทษตามกฎหมายให้ได้โดยเร็ว ดิศวัฒน์ คุดน่วม NBT News Focus